เร็วๆนี่เบรกแรงๆเอาไม่อยู่นะครับ หรือลองเหยียบเบรกตอนอยู่เฉยๆถ้ามันมีเสียงฟี่ฟี่เนี่ยคือ เบรกต้องมีรั่วและเป็นตามดแล้วนะเขาตรวจสอบด้วยนะ ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายมันตรวจสอบหน่อยนะไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ ดูจากรูปแบบนี้นะครับก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะสีสันก็ยังเงางามแต่ก็นั่นแหละครับรถมันมีอายุอานามนะเราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับถ้าดูตัวจริงแล้วมันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับจะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไงรถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับแต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย